สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผม หลังจากเฝ้ารอมาเป็นเวลานานนะครับ หลายเดือนนะครับ ในที่สุดนะครับ พวกเราชาวลิเวอร์พูลในประเทศไทยนะครับ ก็ได้รู้เกี่ยวกับอนาคตของเทรนต์ อาร์โนลด์สักทีนะครับ ล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยว่าเทรนต์ อาร์โนลด์จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้นะครับผม โดยเทรนต์นะครับก็ได้ออกมานะครับเปิดใจไว้ว่านะครับก่อนอื่นเลยนะครับการตัดสินใจครั้งนี้นะครับไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยนะครับเพราะใช้เขานะครับใช้เวลานะครับและใช้ความคิดรวมถึงความรู้สึกมากมายนะครับกับการตัดสินใจอนาคตของตัวเองนะครับหลังอยู่กับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานกว่า 20 ปีนะครับเขานะครับรักทุกวินาทีนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับและรู้สึกว่าตัวเองบรรลุทุกความฝันนะครับที่ต้องการร่วมกับทีมลิเวอร์พูลแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากทุ่มเทมาเป็นเวลานานกว่า 20 ปีนะครับตอนนี้เขาจึงรู้สึกว่าถึงเวลานะครับต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อความท้าทายใหม่ๆในชีวิตแล้วนะครับทั้งในฐานะนักเตะคนหนึ่งและในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับเขานะครับจึงมองว่าเวลานี้คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับที่เขาจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลนะครับผม เทรนต์นะครับยังบอกอีกว่านะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่เขาอยากจะพูดให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับสิ่งแรกที่เขาอยากจะบอกก็คือคำขอบคุณนะครับเขาขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับที่ให้ความรักนะครับและสนับสนุนเขามาเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับขอบคุณนะครับที่คอยอยู่เคียงข้างเขานะครับตั้งแต่เขายังเล็กนะครับและสนับสนุนเขาอย่างสม่ำเสมอตลอดมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เทรนต์ก็บอกว่านะครับทุกสิ่งนะครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับแสดงออกให้เขาได้เห็นนะครับเทรนต์นะครับไม่เคยมองข้ามเลยนะครับเทรนต์รับรู้ทุกอย่างเป็นอย่างดีนะครับว่าแฟนบอลนั้นรู้สึกอย่างไงกับเขานะครับเขานะครับจึงรักทุกวินาทีนะครับที่แฟนบอลกับเขามีร่วมกันนะครับตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมานะครับ และเขานะครับก็รู้สึกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็ได้รับการตอบแทนจากเขาไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะเขาทุ่มเททุกอย่างนะครับให้กับสโมสรลิเวอร์พูลไปหมดแล้วนะครับ และเขานะครับก็บอกว่าเขานะครับก็แค่หวังว่าเขานะครับจะหวังว่า ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับจะคว้าชัยชนะต่อไปได้เรื่อยๆนะครับผม และนะครับแม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับจะมี เสียงวิจารณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวเขามากมายนะครับแต่เสียงวิจารณ์เหล่านั้นนะครับก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ได้นะครับเทรนต์มองว่าลิเวอร์พูลนะครับซีซั่นนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับฤดูซีซั่นนี้นะครับถือเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งมากๆนะครับเขาจึงดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับและนะครับไม่อยากให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับจมกับข่าวนะครับของเขาเกินไปอีกแล้วนะครับเขาเลยออกมาตัดสินใจนะครับบอกกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการสักทีนะครับว่าขอย้ายออกจากทีมนะครับไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังลิเวอร์พูลนะครับออกมาประกาศข่าวนะครับเทรนต์ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเทรนต์นะครับก็ยังออกมานะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับทางการของสโมสรลิเวอร์พูลโดยออกมาตอบคำถามนะครับหลายเรื่องเลยที่ทางสื่อของสโมสรลิเวอร์พูลได้ถามเทรนต์นะครับ เรื่องแรกนะครับเจ้าหน้าที่ของสโมสรของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ได้ก็ได้ถามเทรนต์ว่าเขาอยากประมาณว่าอยากให้เทรนต์อธิบายการตัดสินใจครั้งนี้นะครับว่าทำไมเทรนต์ถึงตัดสินใจย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญานะครับเทรนต์ก็บอกว่านะครับ เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายเลยนะครับเพราะต้องใช้ความคิดและความรู้สึกมากมายนะครับหลังอยู่ที่นี่มา นานเป็นเวลานานกว่า 20 ปีนะครับเขารักทุกวินาทีที่นี่นะครับและก็รู้สึกว่าเขาบรรลุความฝันทั้งหมดนะครับที่มีร่วมกับทีมลิเวอร์พูลแล้วนะครับและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเขาได้ทุ่มเททุกอย่าง นะครับตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับไปหมดแล้วเพื่อทีมลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้เขาจึงรู้สึกว่าต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับความท้าทายสำหรับตัวใหม่นะครับเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะครับทั้งในฐานะผู้เล่นและในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับ คำถามต่อมานะครับเจ้าหน้าที่นะครับสื่อของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ถามเทรนต์ว่าแล้วทำไมคุณนะครับถึงคิดว่าเวลานี้ถึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดล่ะที่จะประกาศการตัดสินใจของคุณเองนะครับเทรนต์ก็ตอบกลับไปว่านะครับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับเขามากมายนะครับว่าเขากำลังตัดสินใจเรื่องนั้นเขาตัดสินใจอย่างนี้นะครับ และเขานะครับก็รับรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าหลายคนนะครับอยากจะให้เขาออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะครับว่าตัดสินใจอย่างไรเร็วกว่านี้นะครับ หลายคนก็แนะนำ เขาเช่นกันนะครับว่าเขานะครับควรรอเวลาที่เหมาะสมถึงค่อยออกมาประกาศข่าวการตัดสินใจนะครับ แต่สำหรับเขาแล้วนะครับช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเขาสนใจแค่เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเท่านั้นนะครับ นะฮะเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเท่านั้นนะครับเขาไม่เคยสนใจเกี่ยวกับ เขาได้ยินนะครับเขาได้ยินเกี่ยวกับเสียงวิจารณ์ต่างๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับเขาโฟกัสไปที่แค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นนะครับ และเนื่องจากนะครับตอนนั้นนะครับตอนช่วงเวลานั้นนะครับทีมลิเวอร์พูลอยู่ในช่วงลุ้นแชมป์อยู่นะครับเขาจึงต้องพยายามตัดสินใจให้ถูกต้องและถูกเวลานะครับเขาพยายามทำเพื่อทีมนะครับไม่พยายามนะครับเบี่ยงเบนความสนใจของทีมนะครับมาอยู่ที่ตัวเขานะครับ เขาเลยตัดสินใจว่าจะบอกเรื่องนี้หลังจากสิ้นสุดซีซั่นนะครับไม่ใช่เกมสุดท้ายก็คือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ แต่ในเมื่อนะครับ แต่ในเมื่อทีมลิเวอร์พูลนะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเฉลิมฉลองไปบ้างแล้วนะครับเขาเลยรู้สึกว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับที่จะออกมาพูดเรื่องนี้นะครับและบอกความจริงกับแฟนๆนะครับว่าเขาตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเช่นไรนะครับคำถามต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่สื่อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ถามเทรนต์ว่า เทรนต์นั้นนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาร์เนอร์ สล็อตหรือไม่นะครับเทรนต์ก็รีบตอบกลับไปทันทีนะครับว่า 100% นะครับว่าเขานะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับและรู้สึกมั่นใจในตัวของอาร์เนอร์ สล็อตรวมถึงทีมสตาฟโค้ชมากนะครับและเชื่อมั่นว่าอนาคตนะครับสโมสรลิเวอร์พูลจะไปได้ดีแน่นอนไหมครับ ตั้งแต่นะครับอาร์เนอร์ สล็อตมาทำงานนะครับเขาก็สัมผัสได้ว่าอาร์เนอร์ สล็อตนะครับสามารถพาทีมลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ได้นะครับ สล็อตนะครับตั้งเป้าหมายนะครับไว้ว่าทีมลิเวอร์พูลนะครับต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะครับ และเขานะครับเชื่อว่า นะครับแฟนบอลทุกคนนะครับก็คงได้เห็นแนวทางการเล่นของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ของ ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับการตัดสินใจย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเขาไม่มั่นใจในตัวสล็อตแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพราะเขาต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ ทั้งในฐานะบุคคลและในฐานะ นักเตะนะครับ เพื่อไปหาความท้าทายใหม่ในที่อื่นนะครับ เขามองว่าความท้าทายนะครับในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปจะทำให้เขาเป็นนักเตะที่ดีขึ้นนะครับ สื่อคำถามต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่สื่อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็ถามเทรนต์นะครับต่อว่านะครับ คุณคาดว่าแฟนบอลจะผิดหวังหรือไม่กับข่าวการออกมาประกาศข่าวการย้ายทีมของเขานะครับ เทรนต์ก็บอกว่าก็คงนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงมีบางส่วนที่รู้สึกผิดหวังนะครับ เพราะเขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลมาตลอดชีวิตนะครับ แต่ตลอดเวลานะครับ 20 ปีที่ผ่านมานะครับ เขาได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำนะครับ ให้กับทีมลิเวอร์พูลไปหมดแล้ว และรู้สึกว่าบรรลุเป้าหมายต่างๆ ร่วมกับทีมลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ เขานะครับจึงเข้าใจเรื่อง ความผิดหวังของแฟนบอลเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าจะรู้สึกผิดหวัง ถ้าจะรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของเขานะครับ เพราะตอนเด็กๆนะครับ เขาก็เข้าใจนะครับ เขาก็มีนักเตะที่ชอบเหมือนกันนะครับ และชอบอยากเห็นนักเตะที่ตัวเองชอบนะครับ คว้าแชมป์ในรายการต่างๆนะครับ ทำให้เขานะครับรู้สึกมีความผูกพันกับนักเตะที่ชื่นชอบนะ นักเตะลิเวอร์พูลที่ชื่นชอบนะครับ ชาวเขานะครับจึงเข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลเป็นอย่างดีนะครับ และเขาก็เคยรู้สึกแบบนั้นเช่นกันนะครับ ประมาณว่านักเตะลิเวอร์พูลที่เขาชื่นชอบย้ายออกจากทีมไปนะครับ ว่านะครับเพราะนะว่าประมาณว่าแฟนบอลนั้นก็คงรู้สึกผิดหวังโกรธและอารมณ์เสียนะครับ ถ้านักเตะคนที่ชอบนะครับย้ายออกจากทีมไปนะครับ แต่เรื่องนี้ครับความผิดหวังจากแฟนบอลนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเจอเช่นกันนะครับ ประมาณว่าเทนรับได้นะครับ เทนคาดการไว้อยู่แล้วว่าต้องมีแฟนบอลนะครับ ออกมาแสดงความรู้สึกผิดหวังในตัวเขาแน่นอนที่ตัดสินใจย้ายออกจากทีมไปนะครับ แต่นะครับการตัดสินใจครั้งนี้นะครับ มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ตัดสินใจง่ายๆเลยนะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่คิดทบทวนมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เขาจึงดีใจนะครับที่ได้ออกมาพูดสักทีนะครับ ว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้นะครับ และนะครับการออกมาประกาศเหตุผลครั้งนี้ให้แฟนๆทุกคนได้รับทราบกันแบบเต็มๆนะครับ ก็เป็นนะครับเรื่องที่คิดเขานะครับคิดว่าสมควรทำแล้วนะครับผม คำถามต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่สื่อสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ถามว่านะครับเทนรู้สึกยังไงนะครับ อยากให้เทนอธิบายความรู้สึก ของเขาที่มีนะครับต่อ ตั้งแต่เด็กนะครับจน เป็นผู้ใหญ่นะครับ และก็ได้แชมป์ร่วมกับทีมลิเวอร์พูลเทนรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่เป็นเด็กจนเป็นผู้ใหญ่และได้ ขึ้นมาเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่และได้แชมป์ร่วมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับ เทรนต์ก็บอกว่าคำเดียวนะครับที่ผุดขึ้นมาในใจนะครับก็คือเขารักนะครับเขารักชีวิตที่รักนะครับช่วงเวลาที่อยู่กับลิเวอร์พูลมากนะครับเขาตกหลุมรักสโมสรแห่งนี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับและความรักนะครับสโมสรแห่งนี้นะครับก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ การได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับทำให้เขามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ต้องการนะครับ การได้แชมป์ร่วมกับทีมลิเวอร์พูลนะครับเป็นสิ่งที่เกินความฝันนะครับของเขาไปแล้วนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ต้องตัดสินใจนะครับและการตัดสินใจของเขาก็คือการย้ายออกจากทีมไปเพื่อหาความท้าทายใหม่นะครับการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากมากนะครับเขานะครับแค่หวังว่าผู้คนจะเห็นใจและเข้าใจเขานะครับเขานะครับได้ทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรลิเวอร์พูลไปหมดแล้วนะครับตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเขาเสียสละทุกอย่างไปแล้วนะครับ และพยายามทำทุกอย่างเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อช่วยให้ทีมลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งได้มากที่สุดแล้วนะครับ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับสิ่งนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปก็คือเขาจะรักทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับเขาจะเป็นแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลไปตลอดกาลนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับและจะคอยดูลิเวอร์พูลลงแข่งอยู่เสมอนะครับพร้อมทั้งเชียร์สนับสนุนจากที่ไกลๆนะครับแต่ในแง่ของนักเตะนะครับเขาคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับที่จะก้าวต่อไปและหาความท้าทายใหม่ในที่อื่นนะครับผม คำถามต่อมานะครับ สื่อเจ้าที่สื่อสโมสรถามเขาว่านะครับว่าคุณคิดว่าความสำเร็จนั้นมีความหมายกับคุณมากเพียงใดนะครับก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับในเกมที่ชนะสเปอร์นะครับ เทรนต์นะครับก็บอกว่านะครับมันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากเลยนะครับ แม้ที่ผ่านมานะครับเขาจะเจอกับช่วงเวลาที่คว้าแชมป์ต่างๆมาบ้างนะครับ การคว้าแชมป์เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเป้าหมายของเขามาโดยตลอดนะครับ 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับเทรนต์มีเป้าหมายนะครับก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้มาโดยตลอดนะครับ และยิ่งนะครับมาคว้าแชมป์ในบ้านที่สนามแอนฟิลด์นะครับยิ่งนั้นนะครับเป็นเรื่องที่เป็นความฝันของเขาเช่นกันนะครับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์ก็เป็นความฝันของเขาเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในเกมที่ชนะสเปอร์ซีซั่นนี้นะครับจะเป็นความรู้สึก นะครับที่มีความสุขที่เขาไม่มีวันลืมนะครับและจะจดจำไปตลอดชีวิตนะครับ คำถามต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ก็ถามเทนว่านะครับเทนคาดหวังอะไรนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของอาชีพค้าแข้งของเขากับลิเวอร์พูลนะครับ เทนก็ตอบกับเจ้าหน้าที่สื่อสโมสรกลับไปว่านะครับเขาหวังว่านะครับช่วงท้ายซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เสียงวิจารณ์นะครับจากคนภายนอกนะครับไม่สามารถนะครับ ทำลายนะครับหรือกลบความสำเร็จที่ทีมลิเวอร์พูลทำในซีซั่นนี้ได้นะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่น่าทึ่งมากของทีมลิเวอร์พูลเขาดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับ และเขานะครับหวังว่าทุกคนนะครับจะไม่จมอยู่กับข่าวเรื่องอนาคตของเขาอีกแล้วนะครับหรือจมกับข่าวหรือจมกับข่าวการย้ายทีมของเขานานเกินไปนะครับประมาณว่ารีบๆอย่าจมกับเรื่องนี้อีกเลยนะครับเพราะมันจบด้วยดีนะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่าปล่อยให้เรื่องนี้นะครับเรื่องของเขานะครับมาทำให้การคว้าแชมป์ของทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับเป็นข่าวที่ถูกลืมนะครับ เขาอยากให้แฟนบอลเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่นะครับ กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้โดยไม่ต้องมาสนใจข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขาอีกแล้วนะครับแม้นะครับผู้คนแม้เขานะครับจะเข้าใจดีว่าผู้คนจะไม่พอใจและรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจครั้งนี้ของเขาก็ตามนะครับและในท้ายที่สุดนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลบางคนอาจจะโกรธและเสียใจที่เขาเลือกจากไปนะครับแต่เขาหวังว่านะครับ เพื่อนเพื่อนร่วมทีมนะครับอาร์เนอร์ สล็อตและบรรดาสตาฟโค้ชนะครับจะตระหนักได้ว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ดีจริงๆนะครับ และนะครับแล้วก็สามารถสัมผัสได้ถึงความรักและการสนับสนุนจากแฟนๆนะครับเช่นกันนะครับก็คือประมาณว่า และนะครับไม่ต้องแล้วหวังว่าเพื่อนๆนะครับรวมถึงอาร์เนอร์ สล็อตจะไม่ลืมว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับสนับสนุนทีมลิเวอร์พูลมาเป็นอย่างดีตลอดเสมอนะครับตลอดทุกช่วงเวลาในซีซั่นนี้นะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับเจ้าหน้าที่นะครับได้ถาม เทนว่ามีอะไรที่เทนนะครับอยากจะบอกกับสโมสรลิเวอร์พูลในฐานะแฟนบอลบ้างไหมนะครับเทนก็บอกว่ามีหลายสิ่งที่อยากจะพูดเลยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเขารู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาขอบคุณสโมสรแห่งนี้มากๆนะครับเขาขอบคุณแฟนบอลที่อยู่เคียงข้างเขานะครับมาตั้งแต่ต้นสนับสนุนเขามาโดยตลอดนะครับและเขานะครับสัมผัสได้ถึงความรักและแรงสนับสนุนที่ผ่านมานะครับ ทุกสิ่งที่แฟนบอลทำให้เขานะครับ ไม่เคยถูกมองข้าม ผมรักทุกเขานะครับ รักทุกวินาทีที่อยู่ที่ลิเวอร์พูล และหวังว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะรู้สึกรักทุกวินาทีที่เขาเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลเช่นกันนะครับ และเขานะครับทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรนี้ไปหมดแล้วนะครับ และเขาก็ดีใจนะครับที่สามารถทำสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ การทำสิ่งดีเหล่านี้นะครับสำเร็จได้ นะครับ โดยมีแฟนบอลคอยสนับสนุนนะครับ ถือเป็นประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมนะครับ เขานะครับความทรงจำเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ จะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะครับ ไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับ ว่าในอนาคตเขาจะกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกแน่นอนนะครับ เขาจะพาลูกๆของเขานะครับ มาชมนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ลงแข่งที่แอนฟิลด์ในสักวันหนึ่งในอนาคตนะครับ และบอกลูกของเขานะครับว่าเขาเคยเล่นที่สโมสรแห่งนี้นะครับ และหวังว่าและให้นะครับ และพร้อมทั้งให้ลูกๆของตัวเองนะครับ ได้ดูคลิปวิดีโอไฮไลท์การเล่นของเขานะครับ ขณะที่เขาพาทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จนะครับ เขานะครับขอบคุณสโมสรลิเวอร์พูลจริงๆนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ และก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่แฟนบอลทำเพื่อเขานะครับ ขอบคุณเสียงเชียร์สนับสนุน ขอบคุณความรักที่มอบให้เขามาโดยตลอดนะครับ เขาจะยังคงรักทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ผมจะยังคงรักเขาจะยังคงรักสโมสรแห่งนี้นะครับ รวมถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลตลอดไปนะครับ แม้ว่าตอนนี้นะครับ เขาจะออกจากลิเวอร์พูลไปก็ตามนะครับ แต่ในฐานะแฟนบอลแล้วนะครับ เขาจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลต่อไปนะครับผม นี่ก็เป็นนะครับบทสัมภาษณ์แบบเต็มๆนะครับ หลังเทรนต์ออกมา ประกาศข่าวการออกจากทีมลิเวอร์พูล อย่างเป็นทางการนะครับ นี่ก็แปลกันแบบสดๆนะครับไม่ได้มีเวลามาเรียบเรียงเนื้อหาให้อ่านเขาให้ฟังง่ายนะครับ ถ้าผมแปลไม่รู้เรื่องนะครับ หรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็จะแปลให้สละสลวยกว่านี้นะครับ แต่นี่ก็แปลสดๆนะครับ เนื้อหาก็ที่เทนต้องการบอกพวกเราก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเทนจะโชคดีนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ เทนสำหรับผมแล้วเทนคืออีกหนึ่งนักเตะตำนานของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่า ช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีการซื้อแบ็คขวา ที่เป็นดาวรุ่งคนใหม่ เข้ามาหรือไม่ หรือจะดันแบดลี่ขึ้นมาเป็น แบ็คขวา คนใหม่นะครับ ตามที่ นักข่าวสายหงส์รายงานกันนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็โชคดีนะครับเทรนต์ โชคดีครับ